ผมภูมิใจความเป็นคนไทยนะครับจะเรียกชาวสยามหรือชาว เขาชาวอะไรนะครับ มา เดี๋ยวจะให้เดินตูดบิดเลยนะครับไอ้ที่มาเรียกว่าผมไอ้เลแล้วก็ว่า <laughs> ใช่ตั้งแต่สมัยสมเด็จ พระนเรศวรอะไรแล้วสมัยอยุธยาเนี่ยนะ นั่นไม่ใช่คนไทยเหรอ แล้วคุณมาสอนผิดๆนะครับ และพูด ว่าใครเขาอยากไปเป็นสัญชาติอเมริกันผมไม่อยากครับ ผมภูมิใจความเป็นคนไทย ครับและผมก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์นะผมทำคอนเทนต์อะไรกับเขาไม่เป็นนะ ผมไม่ได้มาสร้างคอนเทนต์เรียกกระแสนะครับ ผมก็ กดบวกกดไลค์เท่านั้นแหละกดบวกกดไลค์สดได้เท่านั้นแหละนะครับ ถ้าจะว่าผมเนี่ยว่าแต่ผม ว่า ผมเป็นมหาโจร ไม่ต้องไปว่า FC ผมครับว่าใครเป็น FC ผมเนี่ย เป็นล้านคนนี่เป็นมหาโจรไปด้วย ผมจะบอกนะ FC ผมทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายมรกตพยัคฆ์ประโคนทุกคน เพราะคุณไปว่าเขาเขาเป็น FC ผมและคุณไปว่าผมและ FC ผมเนี่ย เป็นมหาโจร แจ้งความดำเนินคดีได้เลยครับใครจะอยู่เหนือใต้อีสานออกตกไปแจ้งความเดินไปเลยนะครับบอก ท่านเรวัชแนะนำให้มาแจ้งความและเอาคลิปไอ้เนี่ยไปเป็นพยานหลักฐานนะครับ เอา แม่ฮ่องสอนสักลายหนึ่งนะครับนราธิวาสสักลายหนึ่งนะครับผมแจ้งกาญจนบุรีนะครับ ไอ้นี่มันอยู่บุรีรัมย์นะแจ้งบุรีรัมย์มันใกล้ไปนะครับเอาไกลๆหน่อยเอาจังหวัดตากนะครับอุ้มผาง แจ้งพนักงานสอบสวนอุ้มผางถ้ามี FC นะครับไปแจ้งความได้เลยครับ และถ้าตำรวจไม่รับแจ้งเนี่ยก็บอกว่า ให้คุณตำรวจพิจารณาดูดีๆนะครับว่าไม่รับแจ้งเนี่ย มันถูกไหม ท่านจะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เอานะครับ ให้เดินตูดบิดเลยนะครับ ก็คุณก็ขับรถไปนะครับ คุณก็ขับรถไปนะครับ ใช่ครับเป็นคนบุรีรัมย์แต่ผมไม่ได้ไปว่าคนบุรีรัมย์นะ ทนายอั๋นคุณเนวินอะไรก็อยู่บุรีรัมย์นะครับแต่ไอ้นี่มัน อยู่ที่นั่นนะครับ อยู่ที่นั่นนะฮะ เดี๋ยวนะครับ คืออะไรก็พอว่า มาพูดว่าไม่มีใครเขาอยากได้สัญชาติไทยไปถามคนไทยดูว่าไม่มีใครเขาอยากได้สัญชาติไทยปะโทพูดไปได้ยังไงว่าไม่มีใครอยากได้สัญชาติไทย มีคุณเท่านั้นแหละ กระเสือกกระสน อยากจะเป็นสัญชาติอเมริกันและเขาก็ไม่รับคุณแล้วครับอเมริกาเขาเป็นประเทศที่เจริญแล้วนะครับ เป็นประเทศที่เจริญแล้วนะครับ ไอ้มรกตนี่อยู่ที่ ประโคนชัยนะครับ ประโคนชัยนะครับ อำเภอประโคนชัยตำบลประโคนชัยนะ <coughs> ผมรู้ครับว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนนะครับ ตัวสว่างแวบๆอยู่ที่ไหนนะมาเนี่ย ปกติไม่ปกติก็ไม่รู้ครับมาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ศาลท่าน พิจารณาแล้วก็พิพากษาเอานะครับ ให้ศาลท่านพิจารณาและพิพากษาเอาผมไม่มีอำนาจไปตัดสินใจอะไรด้วย เอาการกระทำของคุณที่ไปว่าผม ผมถือว่า ผมเนี่ย เป็นข้าราชการบำนาญ ผมก็มีต้นทุนทางสังคมบ้างพอสมควรตามอัตภาพเคยเป็นอดีตข้าราชการ ระดับผู้บัญชาการ นะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นอาจารย์สอนตามมหาลัยบรรยายตาม ผมคุยผมไม่คุยภาษาอังกฤษผมคุยได้ผมจบปริญญาโท ผมคุยภาษาอังกฤษได้ฟังรู้เรื่องแต่ผมพูดภาษาไทย สวัสดีครับ นะครับแต่ถ้าเราจะไปง้อเขาไปขอความร่วมมือก็จะ Hello nice to meet you อะไรก็ทักทายกัน พูดภาษาไทยมันมีล่าม นะครับถ้าเขาจะมาติดต่อหาเราผมเป็นผู้จัดการสันติบาลผมเป็นผู้จัดการยาเสพติด ฝรั่งไม่ว่าจะเป็นทูตมาพบ หรือจะเป็นตัวแทน DEA FBI มาพบผมพูดภาษาไทยครับ เขาก็ต้องมีล่ามแปลมา ผมภูมิใจในความเป็นคนไทยผมครับ นะครับ ไม่ไปหัดพูดภาษาอังกฤษแล้วครับ ท่านมาประเทศผมท่านจะมาขอให้ผมช่วยเหลืองานท่าน นะครับในการสกัด กั้นยาเสพติดท่านก็ต้องหัดพูดภาษาไทยของผมบางที นะครับ ผมไม่ไล่ให้ไปบวชครับไอ้มรกตพยัคฆ์ประโคนเนี่ยนะครับผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายเท่านั้นครับ สิ้นเดือนอาทิตย์สิ้นเดือนผมจะกลับไปที่กาญจนบุรีไปที่ไร่องุ่นนาการดานะครับก็จะขับรถเลยไปแจ้งความดำเนินคดีที่โรงพักด่านมะขามเตี้ย สาเหตุที่ไปแจ้งความดำเนินคดีที่โรงพักด่านมะขามเตี้ยเพราะว่า ถ้ามรกตไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วจะได้ไปที่ปราสาท เมืองสิงห์ คุณจะได้ไปถ่ายปราสาทเมืองสิงห์แล้วไปดูไอ้พิพิธภัณฑ์ คนไทย เมื่อ 5,000 กว่าปีที่บ้านเก่านะ จะได้ไม่เสียเที่ยวไง แล้วว่าเวลาขึ้นศาลก็ มาที่ศาลในตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ในตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ถ้าศาลพิพากษาจำคุกก็เรือนจำอยู่ที่ อำเภอเมืองครับ มันอยู่ใกล้ๆผมจะได้ไปเยี่ยมไปหาคุณได้ง่ายๆ นะครับ ผมไม่ว่างผมก็จะได้ให้ลูกน้องไปเยี่ยมคุณเพราะว่าคุณจะอยู่ไกลญาติพี่น้อง นะฮะคุณจะอยู่ไกลญาติพี่น้องหน่อยนะครับเพราะปกติคุณจะเที่ยวแถวบุรีรัมย์แถวโน้นนะฮะ หาเรื่อง นะครับหาเรื่องนะครับหาเรื่องนะฮะหาเรื่อง คุณจะรักผมชอบผมเกลียดผมแต่ปาก ต้องปิดปากผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะครับผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะครับ ใครติดการพนันเนี่ยนะหนู เลิกซะเถอะครับอย่าไปเป็นแบบไอ้ แย้มเลย มันยังไงมันก็ไม่นั่นครับ ยังไงมันก็ไม่ชนะครับไม่มีใครร่ำรวยมาจาก เล่นการพนัน นะครับ บิ๊กแจ๊สเหรอฮะบิ๊กแจ๊สที่ปทุมเหรอครับบิ๊กแจ๊สปทุมเนี่ย ถ้าพูดถึงตำรวจสายโหดแล้วเนี่ย บิ๊กแจ๊สเนี่ยเป็นตำรวจคนหนึ่งที่เป็นสายโหดนะครับ สายโหด วิสามัญมาเยอะนะครับและสายโหดแล้วก็แจ๊สนี่ เป็นนักรบค่ายนเรศวรนะครับโดดดิ่งพระสุธานะโดดดิ่งพระสุธานะล่มกระตุกเองนะครับ โดดดิ่งพระสุธาล่มกระตุกเองนะครับ แล้วก็ อยู่ตชด.มาก่อนไปเป็นผู้การนราธิวาสนะครับก็ ฟาดพวกผู้ก่อการร้ายด้วยความรุนแรงจน ทางฝ่ายทหารขอให้ย้ายออกนะครับย้ายออกจากผู้การนราธิวาส ไปทำงานไปเป็นผู้การจังหวัดตราดนะครับทำงานคู่กับผมครับที่ศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับสมัยนั้นนะครับ ก็ถูกห้ามทั้งคู่ครับทั้งผมทั้งท่านบิ๊กแจ๊สไม่ให้เข้า3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ แล้วก็หลังเกษียณมานี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะครับแจ๊สเป็นคนมีพรรคพวกเยอะนะครับ และเขาไปเล่นการเมืองเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดผมเป็นคนไม่เล่นการเมืองนะครับ <laughs> ฮะผมเป็นคนไม่เล่น